อืม
บางพรรคการเมืองที่มาออกตอบโจทย์มาพูดคุยกับพวกเรานะครับเขาบอกว่าจะปฏิรูปกกตจะแก้อะไรเหล่านี้ได้เนี่ยต้องทำรัฐธรรมนูญใหม่
ครับ
รวมไทยสร้างชาติมีความเห็นยังไงฮะ
คือตอนนี้เราโทษรัฐธรรมนูญทุกอย่างเลยนะอยากได้กระจายอำนาจก็โทษรัฐธรรมนูญ
ครับ
อยากได้ คือเราโทษรัฐธรรมนูญหมดไม่ได้อะจริงๆมันเป็นเรื่องกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นกฎหมายที่ยังค้างอยู่ในสภาต้องช่วยกันทำเนี่ยพรบอากาศสะอาดพรบ
ครับ
พี อาร์ ที อาร์ ต่างๆเนี่ยพวกนี้ต้องทำ ผมไปร่างกฎหมายพรบกากอุตสาหกรรมร้อยกว่ามาตราเนี่ยเอาจนกระทั่งความดันขึ้นเลยอะซึ่งพวกนี้มันควรต้องช่วยกันทำกฎหมายพวกนี้ให้เกิดขึ้นจริงไปโทษรัฐธรรมนูญหมดอย่างเดียวมันไม่ได้รัฐธรรมนูญจริงมันแก้ได้นะมีตั้งหลายมาตราควรแก้นะครับ
ครับ ไม่จำเป็นต้องทำใหม่
คือการรื้อใหม่ทั้งฉบับคือรัฐธรรมนูญเป็นวิวัฒนาการ
ครับ
คือสำหรับผมเลยนะผมอาจจะคิดต่างกับคนอื่นผมเชื่อรัฐธรรมนูญเป็นวิวัฒนาการ นะครับในบางประเทศสหรัฐอเมริกาในญี่ปุ่นรัฐธรรมนูญอยู่ตรงนั้นแหละ แก้ได้
อืม
แต่ไม่ใช่การรื้อฉีกทิ้งทั้งฉบับ เวลาทหารฉีกเขาฉีกทำไมรู้ไหมเขาฉีกเพื่อเขาจะ นิรโทษกรรมตัวเอง พอมาวันนี้ก็อาการเดียวกันพอนักการเมืองฉีกก็นักการเมืองฉีกนิรโทษกรรมตัวเองเหมือนกัน ผมเคยไปขึ้นเวทีนะผมก็ผมอยากรู้เหมือนกันก็ขึ้นเวทีที่มติชน ก็ถามทั้งส้มทั้งแดงอ่ะถามว่าเอางี้ไหมข้อกังวลเรื่องหนึ่งเนี่ยความผิดตามรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยจะกลับมาไหม
ครับ
เอางี้ไหม ถ้ามีรัฐธรรมนูญสมมติรัฐธรรมนูญเจ็ดสิบ เห็นพ้องต้องกันนะว่าใครที่โดนไปแล้วจะต้องไม่ใช่เป็นการรื้อฟื้นนิรโทษกรรมให้กลับมาผมยกมืออยู่คนเดียวไม่มีใครยกมือกับผมเลยทั้งส้มทั้งแดง
อืม
คือผมถึงบอกไงว่ารัฐธรรมนูญมันคือวิวัฒนาการเราให้มันเดินไปของมัน คือทหารก็มีเหตุผลแบบทหารนะก็นิรโทษกรรมตัวเอง
ครับ
พอมาเป็นนักการเมืองก็เหตุผลเดิมนิรโทษกรรมตัวเองจริงๆรัฐธรรมนูญควรจะแก้ในแนวทางที่มันควรจะเป็น
ก็แปลว่าไม่
คือผมผมเห็นด้วยอย่างนี้ส่วนตัวผมนะผมกล้าพูดนะ
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญ ผมว่าควรจะแก้ได้แล้ว
ครับ
ตอนที่อาจารย์ตอนปีสี่สิบเนี่ยเขาจะแต่งเหลืองกับแต่งเขียวกันนะใครเห็นด้วยใส่ชุดเขียวใครไม่เห็นด้วยใส่ชุดเหลืองตอนนั้นผมเรียนอยู่ปีสี่ที่ธรรมศาสตร์ผมใส่ชุดเหลือง
ค่ะ
เพราะผมเชื่อตั้งแต่เด็กยันโตถึงวันนี้ว่าว่ารัฐธรรมนูญเป็นวิวัฒนาการที่ต้องแก้ไม่ใช่ฉีก
อืม
นะครับก็ทุกรอบก็คิดแบบนี้ก็อยากเห็น คือวันนี้ถ้าประชามติผ่านบอกว่าโอเคเห็นชอบให้แก้ ผมคิดไม่ใช่เห็นชอบให้แก้เห็นแก้เห็นชอบให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย
เห็นชอบ ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ผมว่ามันคงงงเหมือนกันนะถ้าเกิดช่วงระหว่างการทำเนี่ยมันเป็นช่วงเวลานานเกินไป ต่างชาติคงงงว่าธรรมนูญสูงสุดในการปกครองประเทศนี้จะถูกเปลี่ยนแปลงไปรูปแบบไหน
ครับ
ก็งง
ผมขอขั้นนิดเดียวครับ
แม้แม้กระทั่งแม้กระทั่งพรรคการเมืองใหญ่ๆหลายพรรคบางพรรค
ครับ
บอกว่าจะปกป้องหมวดหนึ่งหมวดสองเรื่องพระราชอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ในหมวดหนึ่งเรื่องโครงสร้างรัฐหมวดสองเรื่องพระมหากษัตริย์เนี่ย
ครับ
เวลาดูไปลึกๆจะรู้ว่าหมวดสองเนี่ยคือ องค์การตั้งองคมนตรีหรือการเรื่องเรื่องส่วนพระองค์เรื่องการสืบสันตติวงศ์ต่างๆเนี่ยแต่อำนาจที่ยึดโยงพระเจ้าอยู่หัวอื่นๆเนี่ยมันอยู่หมวดอื่นนะ
ครับ
เช่นสิทธิวีโต้กฎหมายเวลาสภาผ่านกฎหมายเนี่ยเสียงปริ่มน้ำมาขึ้นทูลเกล้า พระองค์ท่านถ้าพระองค์ท่านใช้สิทธิวีโต้แล้วตีกลับเนี่ย
อืม
ต้องใช้สิทธิ์สองในสามของสภาโหวตไปนะ
ครับ
สิทธิในการแต่งตั้งทหารเป็นของพระองค์ท่านนะ สิทธิในการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนตั้งแต่ เขาเรียกอะไรอธิบดีปลัดกระทรวงต้องขึ้นทูลเกล้า
ครับ
ถามว่าโครงสร้างนี้อยู่ในหมวดสองป่ะไม่อยู่นะครับ
ครับ
อยู่หมวดอื่นนะครับผมขึ้นเวทีหลายเวทีแม้กระทั่งพรรคเก่าผมในพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ชัดพรรคคุณหญิงสุดารัตน์หลายคนก็ไม่ชัด
ครับ
ผมถึงบอกว่าเฮ้ยไอ้หมวดแบบเนี้ยโครงสร้างแบบเนี้ย เวทีดีเบตมันต้องหาข้อสรุป
ค่ะ
เพราะไอ้นี่ไม่ใช่เป็นการสร้างคะแนน
ครับผมขอนิดเดียวตอนนี้มีสองประเด็นหนึ่งคือเรื่องของการทำใหม่สองคือหมวดและบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์
มันเป็นหาทางออกไง
ถามอาจารย์ปริญญาก่อน
ครับ
การทำใหม่หมายถึงการฉีกรัฐธรรมนูญฉบับเดิมหรือเปล่าครับ
ครับ ไม่นะคือผมไม่แน่ใจว่าคุณอรรถวิชช์หมายความที่ผมเข้าใจเมื่อกี้หรือเปล่านะเพราะว่า รัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์เนี่ย มันก็อยู่ไปเรื่อยตลอดนี่ครับ จนกว่าจะประชามติครั้งที่สาม เมื่อผ่านถึงทูลเกล้า เมื่อทูลเกล้าถึงประกาศใช้
ครับ
ไปว่าขณะนี้จนกระทั่งถึงกว่าจะฉบับใหม่จะมีขึ้นมาถ้า
ก็มีรัฐธรรมนูญหกสิบอยู่แล้ว
วัน วันที่ใช่ครับ
ครับ
เราต้องเข้าใจว่า
ไม่มีช่องว่างใช่ไหมคะเหมือนที่คุณ
ไม่มีช่องว่างจะมีได้ไง
เอาไม่มีไม่มีช่องว่างครับ
ไม่มีช่องว่างคือต้องเข้าใจนะว่า
โอเคอันที่หนึ่งเคลียร์ไม่มีช่องว่างค่ะ
เข้าใจตรงกันอยู่แล้ว
ไอ้ครั้งที่หนึ่งเนี่ยเป็นเพียงเพียงแค่บอกว่าเอาละควรจะร่างใหม่ไหม
ครับ
ถ้าเสียงเห็นชอบมากกว่าก็ไปคิดมาซิว่าร่างใหม่จะร่างยังไงจะใส่เงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่ก็ใส่ลงไปตรงนั้น
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วกลับมาถามเราอีกทีหนึ่งถ้าคิดว่าเงื่อนไขที่เขียนมาไม่ปลอดภัยก็ค่อยไม่เห็นชอบนั้นได้ นะครับแล้วถ้าเห็นชอบครั้งที่สองปุ๊บเนี่ยถึงค่อยมาเลือกคนมาร่าง
อ่า
แล้วเมื่อร่างเสร็จเนี่ยนะครับได้ฉบับใหม่มาเนี่ยผมเปรียบเทียบงี้นะ มันเหมือนสร้างบ้านอะ ขณะนี้อยู่ในบ้านสองห้าหกศูนย์ บ้านใหม่ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยจะมาถามเจ้าของบ้านคือประชาชน
ครับ
เอาไหมบ้านหลังใหม่ถ้ามันแย่กว่าหรือมีปัญหาอย่างคุณอรรถวิชช์ว่า ก็ไม่ต้องรับก็มาอยู่บ้านหลังนี้ต่อไปว่าง่ายคือบ้านหลังเก่าเนี่ยไม่ได้ทุบทิ้งก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือคือผมไม่ได้คิดว่าประชาชนนะมีและพรรคการมีเสรีภาพโดยบริบูรณ์นะครับในการจะการเห็นชอบไม่เห็นชอบแต่ผมคิดว่าบนพื้นฐานของความเข้าใจว่า ถ้าเห็นชอบวันที่แปดไปเนี่ยไม่ได้แปลว่าทุบรัฐธรรมนูญหกสิบทิ้งไป
อ๋อนั่นแน่นอนอยู่แล้วครับอาจารย์
ไม่ใช่มันคือไอ้ข้อกังวลใจทั้งหลายเนี่ยว่าจะร่างยังไงจะมีเงื่อนไขเนี่ยมันอยู่ในครั้งที่สอง
อืม
ถูกไหมครับแล้วเนื้อหาเป็นยังไงไม่ควรจะรับดีไหมมันอยู่ในครั้งที่สามไอ้ครั้งนี้นะครับยังไม่ได้เกิดการแก้ใดๆเลยนะ
แต่ผมบอกอาจารย์
แล้วสุดท้ายเนี่ย
ถ้างั้นถ้างั้น
ผู้แทนผู้แทนคือคุณอรรถวิชช์ก็ดีพรรคอื่นก็ดีกับสวก็ต้องไปหารือกันว่าสองห้าหกจะแก้ไงพอผ่านสามวาระก็ต้องมาถามประชาชนถ้าแย่มากในประชาชนก็ไม่รับถูกไหมครับ
เข้าใจ อ่าถูกครับแล้วที่ผมจะผมจะเล่างี้ครับ
ครับ
อืม
คือถ้าฟังแบบนี้ถูกแต่เรื่องจริงมันไม่เป็นแบบนั้นแหละครับเพราะจริงๆถ้าดูศาลรัฐธรรมนูญท่านวางแนววินิจฉัยไว้ในการถามสามรอบเนี่ย รอบหนึ่งกับรอบสองเนี่ยศาลให้รวมได้นะ
ครับ
ครั้งแรกถามว่าเอารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับไหมไอ้เรื่องสองเรื่องวิธีการไส้ในอะไรของมันเรื่องสองห้าหกกระบวนการต่างๆเนี่ยเขาให้เอาหนึ่งกับสองรวมกันได้ในขั้นตอนการทำประชามติหนเดียวเพียงแต่คราวนี้มันเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น คือข้อตกลงระหว่างพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ยมันไม่สำเร็จ พอไม่สำเร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ไอ้เนื้อหาไส้ในมันไม่มีพอมันไม่มีปุ๊บผมก็เลยบอกมันเป็นเช็คเปล่า ผมถึงบอกว่าเอ๊ะถ้าพวกเราทุกพรรคเนี่ยมองเห็นว่ารัฐธรรมนูญมันแก้ได้ทำไมกลับเที่ยวนี้ไม่เลือกตั้งแล้วเข้าไปในสภาแล้วก็พูดว่าจะเอาประเด็นไหนบ้างถ้าสมมุติจะต้องแก้รายมาตราก็เสนอมาเลยว่าเอารายมาตราไหน พอเสร็จปุ๊บกระบวนการสุดท้ายก็ทำประชามติแค่หนเดียวเสียเงินแค่ สามพัน ล้าน แต่ถ้าเกิดจะขึ้นเล่มใหม่ก็ต้องมีวิธีการที่หนึ่งและอันที่สองถามพร้อมรวบกันได้นี่มันก็กลายเป็น หกพัน ล้านแต่ตอนนี้มันกลายเป็นหมื่นล้านนะแล้วเงินหมื่นล้านเอาไปทำอย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอ ผมว่าประเด็นมันมีอยู่แค่นี้แล้วผมก็ผมถึงบอกมันเป็นเช็คเปล่าเพียงแต่บนเวทีดีเบตไม่มีเวลาอธิบายอาจารย์
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องเดียวที่คุณอรรถวิชช์มองก็คือเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วรัฐธรรมนูญควรจะแก้รายมาตรามากกว่าด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์อาจารย์ถามอาจารย์ก่อนก่อนที่เราจะจะจะไปประเด็น
รายละเอียดมัน ถูก คือ เชิญครับเชิญครับ
คือเดี๋ยวจะกลายเป็นดีเบตคุณอรรถวิชช์ไปนะ
โอ้
เอาไม่
แต่ว่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่
แต่ว่า
อาจารย์
นี่เราแลกเปลี่ยนเพราะว่าจะได้กระจ่างเพราะว่าเวลาดีเบตเนี่ย
คือคือผมว่าเรื่องเงินไม่ควรนำมาพูด
เอางี้เอาอย่าเพิ่งเอาเรื่องเงินอาจารย์เอาเรื่องเอาเรื่องรายมาตรากับทั้งฉบับ
นะครับทำไมรู้ไหม เพราะว่าไอ้เรื่องที่ต้องมาทำประชามติเนี่ยเป็นเรื่องของอาจารย์มีชัยเขามาใส่ไว้
ค่ะ
ผมถามว่าตอนปีสองห้าสามเก้าร่างใหม่ทั้งฉบับเนี่ย มันมันต้องมีการถามประชาชนทำประชามติก่อนตรงไหนแล้วไม่มีตอนปีสองสี่เก้าหนึ่งก็ไม่มี ตอนทหารเขาล้มล้างรัฐธรรมนูญเขาก็ไม่ได้ถามประชาชนก่อนความจริงเนี่ยมันควรจะมีเฉพาะตอนที่แก้ไขแล้วว่าสสรหรือผู้ร่างเป็นยังไงแล้วมาถามทีเดียวแต่ศาลรัฐธรรมนูญท่านเนี่ยมางอกขึ้นมาอีกอันหนึ่งด้วย ผมแค่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ถ้าเราบอกว่ามันแพง ดังนั้นก็อยู่กันอย่างนี้ไปเถอะมันผมว่าฟังไม่ขึ้นนะครับผมเอาง่ายๆนะครับคุณอรรถวิชช์ เอ่อถ้าหากว่าเราร่างฉบับใหม่ ขึ้นมาแล้วมันแย่กว่าก็ไม่ต้องรับแต่ถ้าหากคุณอรรถวิชช์และเพื่อนๆผู้แทนที่เข้าสภาไปนะครับในขั้นที่สองเนี่ยก่อนประชามติขั้นที่สองไปคุยให้ดีว่าจะให้ประชาชนมีส่วนร่วมยังไงปัญหาคอร์รัปชันจะแก้ยังไงไม่มีการนิรโทษกรรมตัวเองยังไงเรื่องพระราชอำนาจคุยให้จบให้หมดทุกอย่างให้อยู่ในเงื่อนไขตรงนั้นแล้วกลับมาถามประชาชนความหมายผมคือตรงนี้คำถามหนึ่งกับสองเนี่ยจะถามด้วยกันหรือถามแยก ไม่สำคัญนะครับเพราะสุดท้ายจะได้ทำหรือไม่อยู่ที่คำถามที่สองผ่านหรือไม่ผ่าน นึกออกไหมฮะมันอยู่ที่ว่าต่อให้คำถามที่หนึ่งผ่านคำถามที่สองไม่ผ่านก็จบอยู่ดีถามคู่กันเนี่ยนะครับคำถามที่หนึ่ง ผ่านคำถามที่สองไม่ผ่านมันก็ไม่ผ่านอยู่ดีในแง่ของการได้แก้
คือ เชื่อไหม ที่อาจารย์พูดกับผมเนี่ยที่จริงเป้าหมายเหมือนกันเลยนะ
ค่ะ
คือผมอยากได้มากเลยนะที่ที่เวลาพูดถึง องค์กรอิสระอย่างศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย <coughs> ผมนี่เห็นแย้งมาแต่รัฐธรรมนูญสี่สิบตอนต้นแล้ว
ค่ะ
ว่าการตั้งองค์กรอิสระแบบนี้และที่มาองค์กรอิสระแบบนี้มันผิดปกติ ก็คิดอย่างนั้นมาตั้งนานแล้วแต่สุดท้ายแล้วไงก็ฉีกรัฐธรรมนูญก็ว่ากันไปเมื่อถึงก็เปลี่ยนรัฐธรรมนูญนะเปลี่ยนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งเล่มก็ว่ากันไป คือที่ผมพูดเนี่ยมันอยู่ที่ว่าวิธีคิด ผมเป็นคนที่เชื่อว่ารัฐธรรมนูญเป็นวิวัฒนาการมันแก้ได้ แล้วมันควรจะถูกนักการเมืองควรจะพูดเรื่องจริง ผมถึงบอกไงหัวใจหลักของการฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งหรือการเปลี่ยนรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ย มันคือเรื่องเดียวคือนิรโทษกรรมความผิดที่ทำเอาไว้
ค่ะ
ก็เหมือนทหารฉีกทำไมทหารต้องฉีกอ่ะ ก็ฉีกเพราะทหารนิรโทษกรรมตัวเองไงมันเกิดกับการคือนักการเมืองพอเสนอให้ฉีกก็คือการนิรโทษกรรมตัวเองคราวนี้ประเด็นต่อมาคือเรื่องรัฐธรรมนูญนะอยากจะบอกว่า แก้อะไรเนี่ยขอให้นักการเมืองพูดแบบตรงไปตรงมา ผมเองเนี่ยทำการเมืองมาหลายปีนะคราวก่อนหน้านี้ผมเพิ่งผมไม่เคยทำงานกับท่านพลเอกประยุทธ์นะผมออกตัวก่อนนะผมมาอยู่รวมไทยสร้างชาติปีกว่าผมเชื่อคุณพีรพันธ์ แล้วผมเนี่ยด่าพรรค ผมด่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์หนักมากเรื่องของเรื่องของพลังงานแต่ผมเห็นคุณพีรพันธ์ทำเรื่องพลังงานเนี่ยผมศรัทธาผมถึงมา เวลาเรามองเราเราเป็น pragmatic เราเป็นนักปฏิบัตินิยม แค่มองแค่นั้นนะว่ารัฐธรรมนูญมันคือวัฒนาการทำไมเราไม่แก้ในสิ่งที่เราต้องการจะทำถ้าเรามานั่งคุยร่วมกันก็ออกได้บนเวทีดีเบตทุกเวทีผมพยายามหาทางออกหมดนะ
ค่ะ ทีนี้ถามอาจารย์ค่ะ
ผมถาม ถามพรรคที่บอกว่าหมวดหนึ่งหมวดสองไม่แตะผมบอกเอ้าแล้วผมขอถามหน่อยว่าแล้วพระราชอำนาจเรื่องอื่นที่ไปยึดโยงเกี่ยวกับฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการ
เชิญค่ะ
มันต้องครั้งที่สองไม่ใช่เหรอ
ผมถามเสร็จปุ๊บเขาตกลงเขาเอาไงเขาก็ไม่ตอบผมส่วนเมื่อกี้คำถามของอาจารย์ที่บอกว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอาจารย์ต้องยอมรับก่อนว่ารอบนี้มันไม่มีไส้ในมันเป็นการถามว่าจะเอาใหม่ไหมแต่ศาลเนี่ยท่านวางแนวเอาไว้ว่าไอ้กระบวนการที่สองเนี่ยมันควรทำกับหนึ่งกับสองพร้อมกันได้ผมก็แค่ถามว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เลือกตั้งให้เสร็จแล้วไปทำกระบวนการที่หนึ่งที่สองพร้อมกัน ถ้า เอ็ม โอ เอ ของพรรค คือพูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าพรรคประชาชนกับพรรค ภูมิใจไทยอ่ะเขาไม่โป๊ะกันก่อนนะเขาไม่ยุบสภาก่อนนะเราก็จะเห็นคำถามที่เราจะเห็นไอ้ตัวที่สองพร้อมกันไปเลยทีเดียวอันนี้ประชาชนจะตอบได้ง่ายมาก แล้วตอนนี้กฎหมายมันแปลก
แต่ยังไงยังไงคุณอรรถวิชช์ก็จะไม่เห็นด้วยกับการแก้ทั้งฉบับอยู่ดี
อืม ไม่ถ้าถ้าทางฉบับแล้วผมเห็นไส้ในแล้วไส้ในมันได้ก็น่าสนใจสิคุณกรุณาแต่ถ้าผมไม่เห็นไส้ในแล้วผมตัดสินใจกับอะไรครับแล้วรู้ไหมวันนี้ กฎหมายประชามติมันแก้ไขอีกแล้วด้วยนะถ้าผมไปกางงดออกเสียงเนี่ยสมัยก่อนมันมีน้ำหนักแต่ตอนนี้การกางงดออกเสียงนี่คือไม่นับเลยนะ คือตอนนี้เขาเวทกันแค่ว่า yes กับ no
ค่ะ
ใครชนะคนนั้นชนะเลยแต่ต้องมากกว่า งดออกเสียงเท่านั้นแต่ถ้าก่อนหน้านี้กฎหมายประชามติมันยากกว่านี้มันดูตั้งแต่ว่าอ่ะมีมีเท่าไหร่สมมติสี่สิบล้านคนมาใช้สิทธิ์ต้องเกินครึ่งและไอ้คนที่จะชนะก็ต้องเกินครึ่งอีกทีนึงมันยาก
ครับ
แต่ตอนนี้ถ้างดออกเสียงเนี่ยไม่มีน้ำหนักเลยมันจะวัดแค่ yes or no ผมถึงบอกว่าเฮ้ยมันมันสำคัญมากกับทิศทางประเทศไทยที่จะไปในอนาคตผมเป็นห่วงและผมคิดว่าคำตอบผมคุยกับนักเพื่อนๆหลายคนผมคิดว่าเราเห็นอะไรเหมือนกันทางการเมืองมากเพียงแต่วิธีการเราอาจจะต่างกันเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
ครับโดยสรุปคือ
ผม ผมผมนิดนึงว่ามี
เชิญค่ะ
ครับ
สองสามประเด็นนะครับเราคิดว่าเดี๋ยวเราคงต้องมาเรื่องนโยบายพรรคเขาละ
อ่า ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็สำคัญใช่ไหมครับ
ค่ะ เอาให้เอาให้สิ้นสงสัยเลยค่ะอาจารย์
เอ่อ สองสามข้อ อันที่หนึ่งเนี่ยคุณอรรถวิชช์คงจำได้นะครับว่าประชามติของรัฐธรรมนูญฉบับสองห้าศูนย์ กับสองห้าหกศูนย์เนี่ยจำกติกาได้ไหมครับว่าประชามติมันคืออะไร
ครับ
ก็เสียงข้างมากรอบเดียว เนี่ยปัจจุบันนี่แหละคือกติกาที่ใช้ผ่านรัฐธรรมนูญฉบับของของคสช.
ครับ ครับ
คือผมหมายถึงว่า
แต่มันมีไส้ในใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่คืออย่างนี้
ขณะนั้นมันมีตัวร่างอยู่
มันคุณอรรถวิชช์แยกก่อนนะถ้าคุณอรรถวิชช์บอกว่าประชามติตอนนี้มันไปแก้จนง่ายขึ้นเนี่ยผมเรียนที่ง่ายขึ้นเนี่ยเพราะหลังจากรัฐธรรมนูญผ่านแล้วเนี่ยเขาไปทำให้มันยากเพื่อให้มันแก้ยาก นะครับนี่มันคือสิ่งที่เขาล็อกเอาไว้เพราะตอนที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านเนี่ยนะก็ผ่านด้วยกติกาปัจจุบันนี่แหละ แล้วปีห้าสิบก็แบบเดียวกันนะครับอันที่สองเนี่ย คุณอรรถวิชช์คงทราบว่าคสช.เนี่ยเขานิรโทษกรรมตัวเองโดยรัฐธรรมนูญเนี่ยโดยใช้มาตราสองเจ็ดเก้า
ครับ
ถูกไหมครับคือถ้าไม่เขียนไว้ก็นิรโทษกรรมตัวเองไม่ได้
ครับ
ก็หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าหากนักการเมืองเขาต้องการทำเช่นนั้นก็ต้องเขียนมาตราหนึ่งชัดๆลงมาเลย เราจะเขียนได้เหรอประชาชนก็ประท้วงทั้งประเทศ ผมหมายถึงว่า
แต่แต่หลักกฎหมายทั่วไปหลักกฎหมายสากลไม่มีโทษไม่มีความผิดโดยไม่มีไม่มีโทษโดยไม่มีความผิดมันก็มีอยู่แล้วครับอาจารย์
ไม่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  ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเนี่ยมันมันคือเรื่องของประมวลกฎหมายอาญานะครับมันอยู่ในมาตรายี่สิบเก้า
ไม่ไม่ครับอาจารย์ครับ จริงๆเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วเรื่องจริงครับ ผมเคยเป็นเลขาแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งหนึ่งมาแล้วนะครับเวลาคำพูดเวลาเราร่างคุณสมบัตินักการเมืองเนี่ยเราแค่เปลี่ยนถ้อยคำนิดเดียวเนี่ยฐานความผิดเดิมมันหายเลย ฐานความผิดเดิมหายเลยถ้าฐานความผิดเดิมมันหายมันจะผิดได้ไงครับอาจารย์
ไม่ใช่สิคดีที่มันจบไปแล้วก็เรื่องหนึ่งนี่พูดถึงคดีต่อไป
เอาไม่เราพูดถึงเราพูดถึงย้อนหลังไงเราพูดถึงนิรโทษกรรม
ผมว่า ไม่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 เรื่องพวกนี้นะผมเรียนว่างี้นะคือคือผมไม่ได้ต้องการจะมาแย้งกับคุณอรรถวิชช์นะ
เข้าใจ เข้าใจอาจารย์
แต่ถ้าจะบอกว่า ไม่เห็นไส้ใน เลยเห็นชอบไม่ได้เนี่ยไอ้ไส้ในมันคือคำถามที่สองผู้แทนปวงชนที่ผ่านการเลือกตั้งไปก็ไปตกลงกันสิครับ คือคนที่จะเขียนรัฐธรรมนูญว่าจะร่างอย่างไรใครจะร่างและจะมีเงื่อนไขไงบ้างห้ามนิรโทษกรรมมันคือผู้แทนปวงชนที่จะผ่านการเลือกตั้งวันที่แปดนี่แหละ
แปลว่าอาจารย์มองว่าไส้ในจริงๆมันไม่มีอะไรอยู่ข้างใน
ไม่ใช่คือไส้ในมันถามครั้งที่สอง
อ่า
ก็คำถามที่สองศาลเขาบอกว่าให้ทำพร้อมกันได้ระหว่างครั้งที่หนึ่งครั้งที่
แค่นั้นเอง
ค่ะค่ะค่ะ
สอง แล้วความจริงพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยตอนเขาทำ เอ็ม โอ เอ กันน่ะเขาก็ต้องการให้มันเกิดไส้ในแต่พอดีว่าเขาไปยุบสภาก่อนมันไม่มีไส้ใน
ฮะ ค่ะ
มันก็เลยเกิดมาถามโดโดแบบตอนนี้ว่าเห็นชอบไหมรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ชาวบ้านก็งงว่าตกลงว่าไส้ในคืออะไรก็ตอบคือไส้ในยังไม่เสร็จ
ฮะ
เพราะฉะนั้นไส้ในยังไม่เสร็จก็
แต่อาจารย์ก็มองว่า
ไม่ใช่
เท่านั้น
มันไม่ได้มีปัญหา
คือคือเอางี้นะผมพูดโดยตรรกะเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากเห็นชอบไปแล้วเนี่ยจะไปเขียนยังไงก็ได้ไส้ในเนี่ยโอเคผมจะห่วงแล้วผมจะไม่เห็นชอบด้วย
แต่มันไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่เพราะสุดท้ายก็ต้องไปทำไส้ในแล้วกลับมาถามเรา
อ่า
จะถามพร้อมกันถามแยกมันต่างกันตรงไหนเพราะ
ยังไงก็ต้องถูกตรวจสอบอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ถ้าไส้ในแยกก็ไม่ผ่านอยู่ดีแล้วข้อสำคัญศาลรัฐธรรมนูญบอกงี้นะครับทำพร้อมกันก็ได้ ไม่ได้บอกต้องทำพร้อมกัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับดังนั้นก็เป็นเรื่องของผู้แทนปวงชนที่ตัดสินใจได้ไงครับว่าถ้าหากไส้ในเนี่ย
มันไม่ดี
มันไม่ดีมันเป็นเรื่องของครั้งที่สองอยู่แล้วเอางี้
เออ
ผมคิดว่า ในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของผู้แทนปวงชนอะที่ต้องไปคุยกันอะ
ถูกถูกถูก
ครับ